สวัสดีชาวราศีมีน วันนี้เราจะมาอ่านพื้นดวงเรื่องราว 12 ภพ 12 เรื่องราวของชาวราศีมีน ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายของในราศีจักรแล้ว ราศีมีน คุณจะมีลูกปลาคู่เป็นสัญลักษณ์ประจำราศี เขาบอกว่าใน 12 ราศีคนราศีมีนเป็นคนที่น่าคบที่สุด เป็นคนที่มีพิษมีภัยน้อยที่สุดใน 12 ราศี ราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว เพราะฉะนั้นคนราศีมีนคุณจะเป็นคนที่รักการเรียนรู้ คุณจะมี เหมือนกับมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวเอง มีความคิดมีเหตุผล อยู่ในคนอยู่ในชาวมีน ชาวราศีมีนอีกเรือนหนึ่งของคุณพระพฤหัสในเรือน ราศีธนูภพกัมมะของชาวราศีมีน ตนุกัมมะ กัมมะแปลว่าหน้าที่การงาน กัมมะแปลว่าความรับผิดชอบ ชาวราศีมีนคุณอาจจะดูเป็นมิตร แต่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ คุณเป็นคนที่รักการทำงาน รักการก่อร่างสร้างตัว เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนคุณจะใช้ ความรู้ของคุณที่ได้ร่ำเรียนมาในการทำงานทำการในการประกอบอาชีพ ในเรือนการเงินชาวราศีมีนคือดาวอังคาร อังคารแปลว่าเหน็ดเหนื่อย อังคารแปลว่าดิ้นรนต่อสู้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีน คุณก็มักจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการหาเงิน จริงๆการหาเงินมันเหน็ดเหนื่อยหมดแหละ ทุกอาชีพทุกราศีเพียงแต่ ถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ที่อยู่ในเรือนการเงินคุณก็อาจจะหาเงินได้เหมือนกับสบายขึ้นนิดนึง แต่ดาวอังคารเขาเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นคนมีนคุณต้องเหน็ดเหนื่อยและใช้พละกำลังในการหาเงินหาทอง ดาวอังคารอีกเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนสุภะในราศีพิจิก กระดุมพระสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณชาวมีนคุณประสบความสำเร็จในการหาเงินหาทองแน่นอนเพียงแต่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทสรรพกำลังมากหน่อยเท่านั้นเอง ในเรือนสหัชชะมีดาวศุกร์ สหัชชะแปลว่าเพื่อนพี่น้อง สหัชชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อ เพราะฉะนั้นชาวมีนคุณจะเป็นคนที่ เหมือนกับสนุกสนานอยู่กับเพื่อนฝูง ชาวมีนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับท่ามกลางเพื่อนฝูง มีความสุขเวลาที่คุณได้อยู่กับเพื่อนฝูง มีความสุขเวลาที่คุณได้เดินทางติดต่อไปหาพี่หาน้อง อยู่ในสังคมของคุณชาวมีนจะเป็นคนที่มีความสุข สุขอีกเรือนหนึ่งคือภพมรณะ มรณะแปลว่าสิ้นสุด มรณะแปลว่าความเจ็บป่วย มรณะแปลว่าการเดินทางไกลๆหรือต่างประเทศ สหัชชะมรณะแปลว่าคนชาวมีนมักจะเป็นคนที่ชอบเดินทางใกล้ไกล เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปเห็นโลกกว้าง ถ้าแปลสหัชชะในความหมายของเพื่อนฝูงพี่น้อง ชาวมีนคุณก็พอสักพักหนึ่งคุณก็อาจจะเหินห่างเพื่อนฝูงพี่น้องคนที่เคยติดต่อ ก็มักจะเหินห่างกันไป ในเรือนพันธุมีดาวพุธสถิต ดาวพุธแปลว่าการสื่อสาร ดาวพุธแปลว่าการเจรจา พันธุแปลว่าครอบครัวพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน พันธุแปลว่าการก่อร่างสร้างตัวหรือพันธุแปลว่าจิตใจลึกๆก็ได้ใช้พันธุทายจิตใจลึกๆได้ มีดาวพุธสถิตอยู่แปลว่าในเรือนพันธุของชาวมีนครอบครัวค่อนข้างจะเป็นคนที่ ช่างพูดช่างเจรจา มีการติดต่อกันอยู่เสมอกับครอบครัว พุธอีกเรือนหนึ่งของชาวมีนคือปัตตนิพันธุปัตตนิ เพราะฉะนั้นชาวมีนเวลาที่คุณมีครอบครัวคุณก็มักจะก่อร่างสร้างตัวได้ดี เหมือนกับมี back สนับสนุนมี back support เป็นเพื่อนคู่คิดช่วยกันทำมาหากิน พุธในเรือนปัตตนิซึ่งคู่ครองของชาวมีนก็จะเป็นลักษณะของพุธในราศีกัน คือเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเฉลียวฉลาด แต่มีความระมัดระวังรอบคอบ นะอันนี้คือพุธในราพุธในพุธคู่ครองของชาวมีน คุณก็จะได้ลักษณะคู่ครองเป็นลักษณะนั้น อาจจะมีเนื้อหน่อยผิวขาว หน้าแป้นๆนิดนึง เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาฉลาดนะคะ แล้ว ปัตตนิพันธุแปลว่า คู่ของชาวมีนเองเขาก็เป็นคนรักครอบครัวรักในการก่อร่างสร้างฐานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มา อยู่กับคุณแล้วเนี่ยเขาจะช่วยกันร่วมสร้างฐานะให้มั่นคงเป็นปึกเป็นแผ่น ในเรือนปุตตะ ชาวมีนมีดาวจันทร์อยู่สถิตอยู่ในเรือนภพปุตตะของชาวมีนปุตตะแปลว่าบุตรหลานบริวาร ปุตตะแปลว่าการลงทุน ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นหรือโครงการหรือโปรเจกต์ จันทร์หมายถึงใจ จันทร์หมายถึงความโอบอ้อมอารี เพราะฉะนั้นถ้าแปลปุตตะเป็นบุตรหลานบริวาร บุตรหลานบริวารของชาวมีนก็มักจะเป็นคนที่ มีจิตใจดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ถ้าปุตตะหมายถึงการมองโลกในแง่ หมายถึงการมองโลกได้ เพราะฉะนั้นจันทร์อยู่เนี่ย ชาวมีนก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี สดใส มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้คน สิ่งที่ชาวมีนต้องระวังคือในเรือนอริ เรือนอริของชาวมีนมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ อาทิตย์แปลว่า ชื่อเสียง อาทิตย์แปลว่าเกียรติยศ อริคืออุปสรรคและปัญหา สิ่งที่ชาวมีนต้องระวังคือการเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือความมุ่งมั่นของชาวมีน อาทิตย์แปลว่าความมุ่งมั่นได้ บางทีคุณอาจจะมุ่งมั่นหรือทะเยอทะยานมากเกินไปจนทำให้มันเป็น ปัญหาอุปสรรคเป็นความหนักอกหนักใจ หรือต้องระวังการติฉินนินทาที่ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ชาวมีนจะเป็นคนที่คบคนได้ทุกชนชั้นไม่ค่อยถือตัว อันนั้นก็คือข้อดีของชาวมีน พุธปัตตนิเราอ่านไปแล้วศุกร์เราอ่านแล้วอังคารเราอ่านแล้วมาดูดาวเสาร์ เสาร์ในภพลาภะของชาวมีนเสาร์แปลว่าเหน็ดเหนื่อยเสาร์แปลว่า ทุกข์ทนเสาร์แปลว่าเก็บกดเพราะฉะนั้นชาวมีนรับผลรายได้เสาร์ก็แปลว่าเพื่อนได้เหมือนกันชาวมีนคุณก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยทุกข์ทนในการหารับผลรายได้หรือ คุณก็ต้อง ทุกข์ทน กับเพื่อนฝูงดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นเวรกรรมเก่าเพราะฉะนั้นเมื่อผูกดวงมาแล้วจะมีนคุณดูว่าเสาคุณไปสถิตณราศีไหน เสาก็จะพาความหมายของลาภะไปด้วย นะ ในเรือนวินาศมีดาวราหู ดาวราหูหมายถึงเล่ห์เหลี่ยมดาวราหูหมายถึงไหวพริบปฏิภาณเพราะฉะนั้นบอกแล้วคนมีนจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมนะเป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารีแล้วก็น่าคบที่สุดในบรรดา12ราศี ราหูมาสถิตวินาศแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะ เพียงแต่ไม่ชอบใช้เป็นคนซื่อตรงเป็นคนซื่อสัตย์ นี่คือภาพรวมของ ชาวราศีมีนขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในการทายดวงประจำแต่ละราศีแต่ละเดือนขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ